ตอนที่ 1288 บรรพชนอีกาทองคำ เลือดจากบรรพชนของเรา ตี้ชงสูญเสียความเยือกเย็นและกล่าวด้วยความไม่พอใจว่าผู้อาวุโสใหญ่ท่านกำลังจะให้เลือดบรรพชนกับเขาหยดหนึ่งงอหรือไม่แม้แต่นักรบที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลของเราไม่เคยได้รับของขวัญเช่นนี้ที่แย่ไปกว่านั้นเขาไม่ได้เป็นสมาชิกในเผ่าพันธุ์ของเราด้วยซ้ำแบบนี้เขาจะสามารถดูดซับมันได้หรือเจ้าคะ ผู้อาวุโสใหญ่กล่าวอย่างสงบตอนนี้เป็นช่วงเวลาพิเศษการใช้มาตรการพิเศษก็เป็นเรื่องที่เหมาะสมอยู่แล้วแม้เพื่อนมนุษย์ตัวน้อยคนนี้ไม่ใช่เผ่าพันธุ์ของเราแต่ข้าหวังว่าการกระทำที่เอื้อเฟื้อนี้จะสามารถทำลายขอบเขตบางอย่างได้เขาเป็นมนุษย์แต่สายเลือดของเขาถูกเปลี่ยนเป็นสายเลือดของเผ่าพันธุ์ปฐมแห่งความโกลาหลตอนนี้เขาสามารถดูดซับสายเลือดใดก็ได้อย่างไรก็ตามเขาจะสามารถดูดซับได้มากน้อยเพียงใดนั้นขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นของเขาเอง ตี้ชงรู้สึกมึนงงอยู่ครู่หนึ่งเธอมองไปที่ซูผิงด้วยสีหน้าลำบากใจแต่ไม่ได้โต้แย้งอีก เธอไม่ได้อิจฉาเขาเธอถือว่าซูผิงเป็นเพื่อนหากเธออยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับผู้อาวุโสใหญ่เธอก็คงไม่ลังเลที่จะมอบบางสิ่งบางอย่างให้กับซูผิงหากว่ามันสามารถทำให้เขาพัฒนาขึ้นได้จริงๆชาวสวรรค์ได้ปรากฏขึ้นอีกครั้งและภัยพิบัติกำลังจะมาถึงเจ้าต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ให้ได้ตี้ชงกล่าวกับซูผิง ซูผิงมั่นใจว่าเธอกำลังเข้าใจอะไรบางอย่างผิดไปเพลิงสวรรค์ที่เขาได้รับนั้นมาจากเผ่าพันธุ์เทพเจ้าแม้ว่าชาวสวรรค์จะปรากฏตัวอีกครั้งพวกเขาก็จะโจมตีดินแดนเทพอาเคียนก่อนภัยคุกคามจากชาวสวรรค์จะไม่มีวันมาถึงตัวเขาได้ แต่ไม่ว่าอย่างไรซูผิงก็ต้องกลับไปดินแดนเทพอาเคียนอีกครั้งเขาจำเป็นต้องค้นหาต้นกำเนิดของเพลิงสวรรค์เก้ารสเมื่อพิจารณาจากข้อมูลของผู้อาวุโสฉานแล้วเพลิงสวรรค์ดูเหมือนจะเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของอาณาจักรหอคอยสีแดงซึ่งกำเนิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว ผมจะจดจำความเมตตาที่ได้รับจากเผ่าพันธุ์อีกาทองคำไว้ตลอดกาลซูผิงประสานมือแสดงความเคารพต่อผู้อาวุโสใหญ่โดยไม่เลือกที่จะปฏิเสธการประทานอันยิ่งใหญ่นี้ เมื่อพิจารณาจากปฏิกิริยาของตี้ฉงเลือดของบรรพชนจะต้องมีค่ามาก เขาต้องการพลังเพื่อปกป้องตัวเองและคนรอบข้างอย่างเร่งด่วนจริงๆผู้อาวุโสใหญ่พยักหน้าซูผิงยอมรับน้ำใจของเขาไว้เป็นบุญคุณซึ่งทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้ตัดสินใจถูกต้องแล้วนี่ไม่ใช่การลงทุนส่วนตัวของเขาแต่เป็นการลงทุนเพื่อเผ่าพันธุ์อีกาทองคำทั้งหมดหากชาวสวรรค์ปรากฏขึ้นจริงๆไม่ว่าพวกเขาจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนเผ่าพันธุ์อีกาทองคำจะถูกค้นพบอย่างรวดเร็ว ถ้าเป็นเช่นนั้นมันคงเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมกว่าหากพวกเขาสามารถผูกมิตรกับอัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งเช่นซูผิง นี่คือทักษะไฟศักดิ์สิทธิ์ดั้งเดิม อีกาทองคำผู้เฒ่าปลดรัศมีแห่งความโกลาหลที่ปกคลุมร่างกายของซูผิงออกกระแสแสงที่คลุมเครือล่องลอยเข้าไปในหัวของซูผิงพร้อมกับข้อมูลจำนวนนับไม่ถ้วน ซูผิงรู้สึกว่าจักรวาลรอบตัวของเขาหายไปในทันใดและเขาก็ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางอากาศทั้งผู้อาวุโสใหญ่และตี้ชงหายตัวไปอัครเต๋าจำนวนมากบินอยู่รอบตัวเขาและก่อตัวเป็นคัมภีร์โบราณเล่มหนึ่ง เขาสังเกตเห็นว่าอัครเต๋าบินไปรอบๆร่างกายของเขาราวกับว่าพวกมันยังมีชีวิตอยู่อักขระเหล่านี้เต็มไปด้วยปริศนาลึกลับที่อาจทำให้เขางุนงงในอดีตอย่างไรก็ตามจักรวาลแห่งความโกลาหลมีส่วนช่วยให้เขาสามารถถอดรหัสอักขระเหล่านี้ให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น เขาเคยเป็นเหมือนเด็กฝึกที่ต้องตัดต้นไม้จากด้านล่างของเนินเขาและไต่ระดับขึ้นไปด้านบนสุดตอนนี้เขาสามารถมองเห็นความลึกลับของอักขระเต๋าและการถอดรหัสมันก็ทำได้อย่างง่ายดายมากขึ้น จิตใจของซูผิงสงบลงในไม่ช้าสายตาของเขาจับจ้องไปยังอัครเต๋าและศึกษาพวกมันอย่างจริงจัง เวลาผ่านไปอย่างช้าๆซูผิงนั่งสมาธิในห้วงเวลาและพื้นที่อันโดดเดี่ยวภายในพลังโกลาหลโดยไม่รู้สึกถึงเวลาที่หมุนไปเรื่อยๆเขาทุ่มเทให้กับอัครเต๋ารอบตัวอย่างสมบูรณ์ อาจจะ1 ปีอาจจะ100 ปีหรืออาจจะเป็นหมื่นปี อยู่มาวันหนึ่งอัครเต๋าทั้งหมดถูกแยกวิเคราะห์และเชื่อมโยงถึงกันสิ่งที่เกิดขึ้นกลายเป็นปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่ นี่คือเต๋าต้นกำเนิด ซูผิงอยู่ในภวังค์เขาเคยคิดว่าทักษะการควบคุมไฟนั้นเป็นทักษะโบราณที่ไม่เหมือนใครแต่ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะเป็นเต๋าที่เก่าแก่ที่สุด ทุกสิ่งมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดนี่คือเต๋าที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เต๋าต้นกำเนิดประกอบด้วยไฟศักดิ์สิทธิ์น้ำศักดิ์สิทธิ์ลมศักดิ์สิทธิ์และความว่างเปล่าทั้งหมดถูกควบคุมโดยเต๋าต้นกำเนิด ยิ่งเขาศึกษามันนานเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นได้ชัดเจนว่าทักษะที่ผู้อาวุโสใหญ่มอบให้นั้นทรงพลังเพียงใดในตอนนี้เขาไม่เพียงมีทักษะลับในการควบคุมไฟเท่านั้นแต่ยังมีทักษะการควบคุมลมและความว่างเปล่าด้วยเนื่องจากพวกมันมีหลักฐานเดียวกันนั่นเอง ซูผิงกางมือออกและเรียกเปลวไฟให้ปรากฏขึ้นมันคือไฟที่เกิดจากเต๋าแห่งไฟที่สมบูรณ์แบบของเขาซึ่งตอนนี้มันค่อยๆเปลี่ยนเป็นกระบี่สีแดงเข้ม ฟึบ ซูผิงขว้างกระบี่สีแดงเข้มไปข้างหน้าความร้อนแรงของมันได้เผาผลาญพื้นที่ใกล้เคียงอย่างรวดเร็วเปลวไฟลุกลามและกระจัดกระจายออกไปทันทีคลื่นแห่งความร้อนกลืนกินทุกสิ่ง ดวงตาของซูผิงเป็นประกายระยิบระยับในขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงพลังทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัว เพียงแค่เปลวไฟก็มีพลังเทียบเท่าการโจมตีของเทพอมตะระดับสูงสุดแล้ว อย่างไรก็ตามเมื่อผสมผสานกับทักษะการควบคุมไฟศักดิ์สิทธิ์ดั้งเดิมมันจะทำให้การโจมตีของเขาสามารถกวาดล้างเทพอมตะที่มีสายเลือดแห่งความโกลาหลได้อย่างแน่นอน ซูผิงเชื่อว่าแม้ว่าเขาจะโจมตีออกไปอย่างง่ายๆพลังชนิดนี้ก็เพียงพอที่จะบดขยี้เทพอมตะในดินแดนเทพอาเคียนได้มากกว่าครึ่ง นั่นเป็นเพียงไฟที่ฉันเพิ่งสร้างมันขึ้นมาเท่านั้นถ้าฉันใช้เพลิงสวรรค์ดวงตาของซูผิงส่องประกายระยิบระยับด้วยความตื่นเต้น ทันทีที่ห้วงเวลาและพื้นที่กระจายออกไปและจักรวาลอันไร้ขอบเขตก่อนหน้านี้ก็ถูกเปิดเผยซูผิงยังคงลอยอยู่ในจักรวาลนั้นและได้พบกับตี้ฉงและผู้อาวุโสใหญ่อีกครั้ง ดูเหมือนเจ้าจะค้นพบมันแล้วผู้อาวุโสใหญ่มองซูผิงด้วยดวงตาที่เคร่งขรึมและชื่นชม พรสวรรค์ของซูผิงนั้นสูงกว่าที่คาดไว้อีกเขาสามารถรู้แจ้งในทักษะไฟศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดอย่างรวดเร็วความโดดเด่นของเขาไม่น้อยไปกว่าตี้ชงผู้มีสายเลือดของบรรพชน ตี้ชงสามารถเชื่อมต่อกับเต๋าแห่งไฟโดยธรรมชาติจากสายเลือดของเธอสำหรับหญิงสาวแล้วการบ่มเพาะเต๋าแห่งไฟนั้นง่ายดายไม่แตกต่างจากการกินหรือดื่มแม้ว่าซูผิงจะมีสายเลือดของอีกาทองคำอยู่ด้วยแต่มันก็เบาบางและธรรมดามากมันไม่มีอะไรเลยเมื่อเทียบกับสายเลือดของตี้ฉง ขอบคุณผู้อาวุโสซูผิงกล่าวขอบคุณอย่างรวดเร็วจากนั้นเขาก็ถามว่าไม่ทราบว่าผมใช้เวลาทำความเข้าใจทักษะนี้นานเท่าไหร่ 1,200 ปีตี้ชงกล่าวอย่างเศร้าโศกขณะที่เธอจ้องมองซูผิงแม้แต่ตัวเธอก็ยังต้องใช้เวลาเกือบพันปีในการทำความเข้าใจทักษะนี้ ซูผิงเกือบจะไล่ทันจุดแข็งซึ่งเป็นสิ่งที่เธอภาคภูมิใจมากที่สุดแล้ว นานขนาดนั้น ซูผิงตกตะลึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่ามันผ่านไปนานแต่เขาก็ไม่เคยคิดเลยว่ามันจะนานเป็นพันปี ตลอดทั้งชีวิตของเขาใช้เวลาฝึกฝนไม่ถึง100 ปีด้วยซ้ำแต่การทำความเข้าใจในทักษะเดียวเขากลับใช้เวลาเป็นพันปี แม้ว่านี่จะเป็นทักษะที่ยอดเยี่ยมที่สุดแต่การฝึกฝนมันครั้งเดียวกลับใช้เวลามากกว่าเวลาทั้งชีวิตของเขาถึง10 เท่า เจ้าว่ามันนานเกินไปตี้ฉงกลอกตาและกล่าวว่าสมาชิกที่มีความสามารถบางคนในเผ่าพันธุ์ของข้าต้องฝึกฝนกว่า 5,000 ถึง 10,000 ปีจึงจะเข้าใจทักษะนี้บางคนถึงกับล้มเหลวหลังจากใช้เวลาไปนับหมื่นปีสิ่งที่เจ้าทำมันบ้าไปแล้ว ขนาดนั้นเลยซูผิงพูดไม่ออกในตอนแรกเขากำลังจะกล่าวว่าเพราะคนพวกนั้นโง่เกินไปตามความเคยชินแต่เขาก็พยายามกลั้นไว้ก่อนที่จะพ่นออกมา อย่ากังวลเจ้ากำลังบ่มเพาะในพื้นที่จิตใจของตัวเองเมื่อผสมผสานกับเวลาที่ไหลไปอย่างช้าๆในจักรวาลของข้ามันจะเป็นเวลาที่ผ่านไปเพียงปีเดียวของโลกภายนอกผู้อาวุโสใหญ่กล่าว1 ปี ซูผิงคำนวณและตระหนักว่าเวลาน่าจะผ่านไปมากกว่า1 เดือนนับตั้งแต่เขาออกจากร้าน เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ภายนอกอย่างไรก็ตามการที่สามารถฝึกฝนทักษะอันน่าเหลือเชื่ออย่างการควบคุมไฟศักดิ์สิทธิ์ภายในเวลาเพียงเดือนเดียวนั้นเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงมันเป็นเรื่องที่คุ้มค่าอย่างยิ่งต่อให้ใช้เวลาเป็นพันปีในโลกแห่งความเป็นจริงก็ตาม ตอนนี้ข้าจะให้เลือดของบรรพชนแก้วมันเป็นเลือดที่มาจากหัวใจของท่านบรรพชนที่ซึ่งแก่นแท้และพลังวิญญาณของท่านถูกรวมเข้าด้วยกันมันจะช่วยปรับปรุงร่างกายและการฝึกฝนของเจ้าแต่ที่สำคัญที่สุดเจ้าจะสามารถเข้าสู่จิตสำนึกของบรรพชนด้วยเลือดหยดนี้ได้ ผู้อาวุโสใหญ่กล่าวเสริมอย่างเคร่งขรึมว่าถ้าเจ้าโชคดีเจ้าอาจจะพบกับบรรพชนของเราหรือแม้แต่ได้รับคำแนะนำจากท่านอหากเจ้าโชคไม่ดีอย่างน้อยเจ้าก็ยังสามารถสัมผัสได้ถึงโลกที่บรรพชนของเรามองเห็นมันเป็นโอกาสที่หายากและมีค่าสำหรับเจ้าข้าหวังว่าเจ้าจะหวงแหนมัน ซูผิงตกตะลึงฉันจะมีโอกาสสัมผัสได้กับโลกที่บรรพชนอีกาทองคำมองเห็น นั่นเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงเขาไม่เคยคิดฝันมาก่อนว่าจะได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝันถึงแม้แต่เทพโบราณก็ยังปรารถนาจักรพรรดิเทพทั้งหมดในดินแดนเทพอาเคียนล้วนต้องการที่จะต่อสู้เพื่อโอกาสดังกล่าว ผู้อาวุโสใหญ่ท่านใจกว้างจริงๆตี้ฉงยิ้มอย่างขมขื่นเธอไม่ได้คาดหวังว่าผู้อาวุโสจะมอบเลือดหยดนี้แก่เขานี่คือเลือดแก่นแท้จากหัวใจของบรรพชนโอกาสอันยิ่งใหญ่นี้แม้แต่เธอก็ยังอิจฉา วินาทีต่อมาซูผิงรู้สึกว่าเขากำลังยืนอยู่ต่อหน้าผู้อาวุโสใหญ่เขาถูกห้อมล้อมด้วยปีกสีทองแววคู่หนึ่งราวกับว่ากำลังเข้าสู่อ้อมกอดของผู้อาวุโสใหญ่โดยตรง จากนั้นซูผิงก็เห็นดวงดาวที่แพรวๆอย่างถึงที่สุดลอยอยู่ต่อหน้าต่อตาเขา เขาไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันคือสีอะไรมันไม่ใช่ทองหรือเงินแต่มันวิเศษและรุ่งโรจน์อย่างยิ่ง ซูผิงตรวจพบกลิ่นอายที่ลึกลับและเก่าแก่มาจากดวงดาวมันเป็นพลังที่อยู่เหนือสวรรค์และพิภพซูผิงสัมผัสได้ถึงประสบการณ์หลายอย่างในช่วงเวลาสั้นๆเช่นชีวิตและความตายความโกลาหลการเกิดห้วงเวลาและพื้นที่รวมทั้งสิ่งอื่นๆอีกมากมาย วินาทีต่อมาดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับได้พุ่งเข้าหาหน้าผากของเขาโดยตรง รัศมีนั้นรุนแรงยิ่งขึ้นซูผิงไม่ได้หลบหลีกเพียงปล่อยให้ดวงดาวเจาะทะลุเข้าสู่ทะเลแห่งจิตใจของเขาเกือบจะในทันทีซูผิงก็รู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรงข้อมูลจำนวนมหาศาลกำลังไหลทะลักเข้าสู่สมองของเขา มันนำพาเขาไปสู่โลกแห่งความฝันที่เต็มไปด้วยสีสัน เต่าที่ลึกลับนับไม่ถ้วนกำลังลอยเวียนวนอยู่ในจิตสำนึกของเขาหากซูผิงไม่เคยรู้แจ้งในเต๋าใดๆมาก่อนเขาจะค้นพบเต๋าที่สมบูรณ์แบบได้อย่างรวดเร็ว ตรงใจกลางของเต๋าเหล่านั้นซูผิงรู้สึกว่าร่างที่สง่างามและน่าเกรงขามกำลังยืนอยู่ เต๋าที่ไม่มีที่สิ้นสุดกำลังล้อมรอบสิ่งมีชีวิตตนนั้นด้วยท่าทางที่เต็มไปด้วยความเทิดทูนบูชา แม้แต่เต๋าก็ยังให้ความเคารพเขา ซูผิงได้ล่องลอยไปข้างหน้าและเห็นต้นกำเนิดของพลังอันยิ่งใหญ่ มันกลายเป็นร่างที่ยืนอยู่ในจักรวาลอันไร้ขอบเขต ในความว่างเปล่ามีเต๋าบินไปมาอย่างไม่สิ้นสุดร่างนั้นงดงามและใหญ่โตมากจนดูเหมือนจะปกคลุมทั่วทั้งจักรวาลด้วยปีกเพียงข้างเดียว ดวงดาวและเอกภพดูเหมือนจะเป็นเพียงจุดเล็กๆที่อยู่ขอบปีกของมันเป็นการยากที่จะอธิบายความตกใจของซูผิงเขารู้สึกว่าเลือดที่อยู่ในร่างกายกำลังเดือดพล่านและไหลย้อนกลับขณะจ้องมองไปที่สิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่จิตใจของเขาเกือบจะว่างเปล่าโดยสมบูรณ์มีเพียงความตกใจและหวาดกลัวเท่านั้นที่ครอบงำจิตใจของเขาอยู่ นี่น่าหรอบรรพชนอีกาทองคำซูผิงพึมพำคำกล่าวของเขาดูเหมือนจะรบกวนห้วงเวลาและสถานที่ร่างใหญ่ได้ปลดปล่อยระลอกคลื่นออกมาจากนั้นซูผิงก็ได้ยินเสียงที่ศักดิ์สิทธิ์และอ่อนโยนในหัวของเขา เจ้ามาจากเผ่าพันธุ์ปฐมแห่งความโกลาหลหรือเดี๋ยวก่อนมีกลิ่นอายหลายอย่างในร่างกายของเจ้านี่หืมดูเหมือนว่าจะมีอย่างอื่นในจิตวิญญาณของเจ้าด้วย ซูผิงรีตาลงเล็กน้อยฝ่ายตรงข้ามกำลังกล่าวถึงระบบหรือเปล่านะ หากนั้นเป็นความจริงหลักก็บรรพชนอีกาทองคำคนนี้มีพลังมากแค่ไหน นี่เป็นครั้งแรกที่ซูผิงได้พบใครบางคนที่สามารถตรวจพบการดำรงอยู่ของระบบ เจ้าคงได้เลือดแก่นแท้ของข้ามาก่อนที่จะมาที่นี่บรรพชนกล่าวแต่เจ้ามาจากเผ่าพันธุ์อื่นเป็นเพราะชาวสวรรค์กลับมาแล้ว ซูผิงกล่าวอย่างประหม่าบอใบไม้รอเรือรอเรือพอพานชอช้างนอนหนูอาวุโสผมมาที่นี่เพื่อแสวงหาสุดยอดเต๋า เจ้าแสวงหามันทำไม ซูผิงรู้สึกงุนงงหลังจากได้ยินคำถามง่ายๆนั้นทำไม ผมหวังว่าจะใช้มันปกป้องครอบครัวและเพื่อนของผมซูผิงกล่าวตามความจริงหลังจากใช้ความคิดเล็กน้อย มันคงฟังดูไม่น่าเชื่อถือหากเขาจะอ้างว่าเพื่อช่วยโลก แค่ครอบครัวและเพื่อนของเจ้าสายตาแคบสั้นเกินไปน้ำเสียงของบรรพชนเย็นชาเห็นได้ชัดว่าไม่พอใจกับคำตอบของซูผิง ซูผิงกล่าวด้วยรอยยิ้มขมขื่นท่านจะปกป้องคนอื่นได้อย่างไรหากเพียงแค่ครอบครัวและเพื่อนของตัวเองก็ยังไม่มีปัญญาปกป้อง หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งบรรพชนของอีกาทองคำก็กล่าวอย่างเย็นชาว่าเผ่าพันธุ์เหล่านั้นก็คิดเหมือนกันกับเจ้าซึ่งส่งผลให้เกิดสถานการณ์ในปัจจุบันอีกาทองคำจำเป็นต้องแยกตัวออกมาข้าออกจากคำสั่งนั้นเพราะข้าหวังว่าจะมีใครบางคนทำลายขอบเขตของเผ่าพันธุ์ได้จริงๆน่าเสียดาย เห็นได้ชัดว่าเขาผิดหวังอย่างสุดซึ้งในตัวซูผิง เขาเต็มใจที่จะให้เลือดแก่นแท้ของเขาและยอมให้ผู้อาวุโสใหญ่มอบมันให้กับใครบางคนจากเผ่าพันธุ์อื่นอย่างไรก็ตามผู้ที่ถูกเลือกดูเหมือนจะมีความคิดเหมือนเช่นคนอื่นๆในอดีต ภัยพิบัติกำลังจะมาถึงเร็วๆนี้หรือไม่ ซูผิงตระหนักว่าบรรพชนหมายถึงอะไรและลังเลใจชั่วครู่เขาก็เห็นด้วยกับบรรพชนอีกาทองคำอย่างไรก็ตามเขาคิดว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังเข้าใจผิด ในความเป็นจริงโครงกระดูกน้อยและหนูสายฟ้าล้วนเป็นเผ่าพันธุ์อื่นสำหรับเขานอกจากนี้เมื่อพิจารณาจากสายเลือดปัจจุบันของเขามนุษยชาติก็เป็นเผ่าพันธุ์อื่นเช่นกัน ถึงกระนั้นในสายตาของซูผิงทุกคนยังคงเป็นครอบครัวของเขา คำจำกัดความของครอบครัวและเพื่อนของเขานั้นดูเหมือนจะแตกต่างจากคนอื่น ดีในเมื่อเจ้ากล้าพูดตรงๆข้าก็จะให้ของขวัญแก่เจ้าเนื่องจากข้าตัดสินใจที่จะทำลายขอบเขตข้าจึงควรให้โอกาสเจ้าสักครั้ง บรรพชนอีกาทองคำไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ซูผิงเพิ่มเติมแม้จะผิดหวังแต่เขาก็ยังตัดสินใจจะช่วยซูผิง ท้ายที่สุดความคิดเดิมของเขาก็เป็นสิ่งที่ไร้สาระไม่มีใครสามารถทำได้อยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่ควรตำหนิความคิดของซูผิงตั้งแต่แรก ก่อนที่ซูผิงจะเอ่ยปากแสงอันเจิดจ้าก็พุ่งออกมาจากบรรพชนของอีกาทองคำซูผิงรู้สึกได้ทันทีว่าเขากำลังถูกไฟที่ร้อนแรงแผดเผาทั้งเป็น สถานการณ์นี้ดูเหมือนไม่ใช่โอกาสแต่มันเป็นเหมือนการลงโทษมากกว่า จักรวาลของเจ้ามีความคล้ายคลึงกับจักรวาลต้นกำเนิดนั่นเป็นหนึ่งในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแม้จะเป็นยุคแห่งความโกลาหลข้าจะแสดงให้เจ้าเห็นสามหัวใจเต๋าที่ไม่มีใครเทียบได้อย่าลังเลที่จะเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งและดูว่าเจ้าสามารถทำความเข้าใจพวกมันได้หรือไม่